ถ่ายพี่เขานี่คือแอบ
แอบแล้วแอบแอบถ่ายด้านบนแล้ว
พวกหนูเห็นก็โอ๊ย
เอามองพระนะมองพระ
จะมองกล้องแล้วหนูจะดูนี้ยังไง
อ๋อโอเคโอเค
พี่เขาได้ดู
อ่าวันนี้ห้ามผิดนะเนื้อวันนี้ยังดูเนื้อได้อีกนะ
จำไม่ได้เสียงหนูยังไม่มีเลย
วันหลังเอา
พี่เขาดูได้ทำไมเราดูไม่ได้
พวกเราเก่งแล้ว
ซ้อมไง
พวกพี่ก็เพิ่งซ้อมคราวหลังเอาเอาหูฟังใส่หูด้วยนะ
เป็นสาย
เดินเป็นสายก็ได้ หรือจะให้ครูซื้อให้
ซื้อให้
เจ็ดอันโอเค
AirPods นะคะ
ฮะแพงเกิน อะไรยี่สิบบาทพอแล้ว
โอ้โห
ยี่สิบบาท
น้องบอกสิบบาทมี
จะเอา AirPods Pro หรือว่าจะเอา Nokia Pro
เตรียม
ไอแดงกระดาษมาหัก เอากระดาษมาหักเอากระดาษมาหักเอ้ยน้องไม่มีปากกา
มาหาคะแนน
มามองพี่นะปาก
เฮ้ย เฮ้ย
อ่า
ใจใจพี่เหลือหนึ่งเครดิตกับพี่ด้วยนะ
น้องอย่ากดดัน
อ่าหักคะแนนใช่ไหมหักคะแนนอันนี้ไปใหม่ป่ะไปใหม่ไปใหม่เดี๋ยวครูหักคะแนนให้เตรียมโอ้ยยอมไม่เห็นปากเลย
เดี๋ยวน้องเอาครูไปป้องกันเขาไม่ไปเรียนหนังสือ
เรียนเรียนเดี๋ยวเขาก็ไป
เอาออกมาข้างหน้า
ฮะ
เอามาข้างหน้า
เอามาตรงๆเหรอ คุณอยากได้ลองได้มุม bird eye view ดูบ้างอ่ะ
โอ้คุณแล้ว
พยายามมองมองฝั่งฝั่งขวานะ จะได้มอง
พวกรู้จัก
bird eye view
มันไม่ต้องหันไปทีเดียว
เริ่มเลยพี่เริ่ม
แปมอาจจะ
เตรียม
ฮะพูดด้วยค่ะพูดด้วยพอนำเสร็จแล้วต้องพูดด้วย ใช่ค่ะ แต่อาจจะตามแบบคลอๆเพื่อที่จะรอจังหวะเก็บลมแล้วก็
เตรียม
วัดต่อไป
วันนี้ไปพร้อมกันไม่ได้หรอ
นะ
วันนี้ไปพร้อมกันไม่ได้ ผู้ใหญ่
พร้อมกันแบบไหน
พร้อมกันแบบ
ห้าคนเลยเหรอ มันจะมันจะชินกลายเป็นไม่ถูกต้องไงคือกลัวมันจะชินปาก
ห้ามล้อนะชินปากว่าอะไรคะ
ชินปากว่ามันจะไปพร้อมกันหมดทุกวันเลย
โอ้มันไอ้
มันมันมันจะมันจริงๆนะมันจะไม่ล้อ อย่าดูน้อง อย่าดูน้อง
ดูดิดูมันจะมีท่อนหนึ่งที่มันอาจจะเพี้ยนห้ามส่งใดให้ฟังหน่อย
ฮะ
ส่งใดให้ฟังหน่อย
ส่งอะไรนะ
ส่งใด
ส่งอะไรใด
ส่งใดสาวกศาสดา
สงใดสาวก ก็ส่งไงให้เป็นสง
ส่งใด
หนูขึ้นทรงใด
ส่งนะส่งเขาเรียนแล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่น้องเขาเรียนแล้ว
ไปเรียนเลยค่ะลูกไปเรียนเลยเออน้องไปเรียนเถอะไปเรียนเลย
หักแล้วนะหักพูดมากแล้วนะพี่
อ่ะเงียบเงียบ เริ่ม
เตรียม
เริ่ม
อัญชลีวันทาอภิวาท
พี่เอา
อัญชลีวันทาอภิวาทอัญชลีวันทา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ กราบ
กราบไม่ต้องพูดก็ได้นะลูกนะ แต่รู้ว่าจังหวะกราบไม่ต้องบอก
ส วากขาโตภะคะวตาธัมโม สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ ธัมมังนามัสสามิ
กราบลงไปเลยไม่ต้องพูด อย่าลืมลูกอย่าลืม
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สังฆังนามามิ
หมูหยองศีรษะต้องจด โดน
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา
เข้าปากเดี๋ยวมันจะได้
สัม
จะได้จำได้
ทัสสะ
ไม่หัวเราะอุ้ม
อิติปิโส ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภะคะวาติ องค์ใด พระสัมพุทธ สุวิสุทธสันดาน ตัดหม ลกะเลศมาน บ่มีมนมีมองมัว หนึ่งในพระทัยท่าน ก็เบิกบานคือดอกบัว ราคีบ่พันผัว สุวคนทกำจร องค์ใด ประกอบด้วย พระกรุณา ดังสาคร โปรดหมู่ประชากร มาละโอ คกันดาร ชี้ทางบรรเทาทุกข์ และชี้สุขเกษมสาร ชี้ทางพระนฤพาน อันพ้นโศกวิโยคภัย พร้อมเบญจพิทจักรสุจรัตวิมลใส เห็นเหตุที่ไกลไกล ก็เจนจบประจักษ์จริง กำจัด น้ำใจหยาบ สันดานบาปแห่งชายหญิง สัตว์โลกได้พึ่งพิง มาละบาปบำเพ็ญบุญ ข้าขอประนมน้อม ศิรกาวบังคมคุณ สัมพุทธการุณยภาพนั้น นิรันดร
เฉียงประมาณสี่ห้าองศาลูกเวลามือปลายด้วยนะเฉียงขึ้นมาสี่ห้าองศาประมาณนี้
สวากขาโต ภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพวินยู หิติ ธรรมะคือคุณากร ส่วนชอบสาธร ดุจดวงประทีปชัชวาล แห่งองค์พระศาสดาจารย์ ทรงสัตว์สันดานสว่างกระจ่างใจมน ทำใดนับโดยมรรคผล เป็นแปดพึ่งยนต์ และก้าวกับทั้งนฤพาน สมยาโลกอุดรพิสดาร อันลึกโอฬาร ที่สุดพิเศษสุขใส อีกธรรมต้นทางคันไล นามขนานข้างไทย ปฏิบัติปริยัติเป็นสอง คือทางดำเนินดุจคลอง ให้ล่วงรู้ปอง ยังโลกอุดรโดยตรง ข้าขอโอนอ่อนอุตมง นบธรรมจำนง ด้วยจิตและกายวาจา สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยาทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโย อัญชลีกรณีโยอนุตตรังบุญญาเขตังโลกัสสาติ
เร็วกว่านี้เลยนะ ให้ช้าอีกนิดหนึ่ง
สงฆ์ใดสาวกศาสดา รับปฏิบัติมา แต่องค์สมเด็จพระควัน เห็นแจ้งจตุสัจเสกบัน ลุทางที่อัน ระงับและดับทุกภัย โดยเสด็จพระผู้ตรัสไตร ปัญญาผ่องใส สะอาดและปราดมัวมอง เหินห่างทางข้าศึกปอง บ่มีลำพอง ด้วยกายและวาจาใจ เป็นเนื้อนาบุญอันไพศาลแด่ โลกาย และเกิดพิบูลพูนพ้น สมยาเอารสทศพล มีคุณอนนท์ อเนกจะนับเหลือตรา ข้าขอนบหมู่ภัสราพกทรงคุณา นุคุณประดุจลำพัน ด้วยเดชบุญข้าอภิวัน พระไตรรัตน์อัน อุดมดิเรกนิรัสไส จงช่วยขจัดโพยภัย อันตรายใดๆ จงดับและกลับเสื่อมสูญ พาหุง
สหัสสมาภินิมิตสาวุทันตังคีเม
ขลังอุทิตโครสเสนมารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยสิทธินิจจัง ปางเมื่อพระองค์ปรมาพุทธ ทวิสุทธศาสดา ตรัสรู้อนุตตรสมาธินโพธิบัลลังก์ ขุนมารสหัสสภาหุภาหุวิชาวิชินคลัง ขีคีริเมขารปะทัง ข้าชเหียงกระเฮิมหาน แสงเสสราวุธประดิน กาลคินจะร้อนราน รุมพลพหล พยุหปาน พระสมุทรทนองมา หวังเพื่อผจญวรมุนินทสุชินนราชา พระปราบพหล พยุหมา รมาเลืองมาลายสูน ด้วยเดชะองค์พระทศพล
สุ
สุวิมล ไพบูลย์ ทานาทิธรรมมวิธิกุลชนะน้องมโนตัง ด้วยเดชะสันจวจนา และนามามิองศา ขอจงนิกรพระสยาม ชยสินที่ทุ่งวาน ถึงแม้จะมีอริวิเศษ พระเดชะเทียมมาน ขอไทยผจญพิชิตพลาน อริแมนมุนินทร
เป็นไงติดลบเท่าไหร่ ฮะ เอามามีนามาสาธิต อ่ะดูน้องดูน้องมีนาข้างหน้า
โอ้
ไม่ไม่ ค่อยแบบ
เราต้องสอนพี่พี่มาดูน้อง
นี่จะขำแล้วแต่ว่า
พี่ดูพี่พี่ดูน้องไม่ต้องขำไม่ต้องขำอ้าวกลับพระหันหน้าไปหาพระสิลูกอ่ะดูน้องดูน้อง หันหน้าไปหาพระพระอยู่นู่นหันหลังมาหาครูหันหน้าหาพระครับครับมายัง
ไม่คุณหมอเขาบอกว่าให้ห้องหนึ่งไปก่อนว่าเขากำลังจะมา
เออไปไปไป
ไปไหนอ่ะ
มาเรียน
เอาเดี๋ยวตามไปเดี๋ยวตามไปอ่ะดูดูดูน้องอ่ะมีนากลับให้ดู อ่ะดู นี่ เห็นไหม แล้วครั้งที่สองดูดูแล้วเข้ามือไปไว้ตรงไหนนี่นี่ดูน้องให้ดีเห็นป่ะแล้วก็มือมาวางที่ตับเห็นไหมแล้วครั้งที่สามค่อยขึ้นเข้าใจไหมแล้วก็กลับอีกสามครั้งจำได้ไหมอ่ะไปเชิญเลย
ครูแล้วพวกเราจะกลับยังไง
ขอใหม่อ่ะน้องขอใหม่
เขาจะไม่ว่าเราเหรอ
ไม่ว่าเราวิ่งไปกลับ
ครูโทรไปไหน
คุณโอมดูต้นทางให้ครูเมื่อกี้
อ้าวครูโทรกลับแล้วเหรอ
ยัง
อ๋อแล้วก็มานี้
ใช่ อ๋อแล้วนะ
เท้าชาอยู่
โอเคเยี่ยมมากมีนาเยี่ยมมาก
อย่าเพิ่งเดินไป
แค่เอาให้แบม